สวัสดีค่ะ พวกเรา MiMi Mit Migranten für Migranten หมายถึงจากผู้ย้ายถิ่นเพื่อผู้ย้ายถิ่นนะคะ วิดีโอนี้จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบเกี่ยวกับโคโรนาหรือโควิดใน Hamburg นะคะ กฎระเบียบนี้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 22 มิถุนายน 2021 ค่ะ โชคดีที่ค่าการติดเชื้อ ใน Hamburg และในเยอรมนีลดลงนะคะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามก็ยังมีประชาชน จำนวนมากที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน เพราะฉะนั้น การรักษาระยะห่างและรักษา เกี่ยวกับสุขอนามัยก็ยังต้องใช้อยู่นะคะ แต่ข้อยกเว้นที่ มีก็จะกล่าวถึงดังนี้ก็คือข้อแรกนะคะ สามารถพบปะสังสรรค์กันได้ แต่ต้องเป็นส่วนตัวที่บ้านของคุณนะคะ หรือสถานที่ของคุณที่บ้าน คือว่าไม่เกิน 10 คนจากกี่ครัวเรือนก็ได้นะคะ แล้วก็ไม่นับเด็กที่อายุต่ำกว่า 14 ปี นะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าไม่ได้จัดที่บ้าน และจำนวนคนไม่ได้ตามนั้นก็เป็นการ จะต้องขึ้นตามอีกกฎก็คือข้อต่อไป ถ้าจัดนอกสถานที่นะคะ และทุกคนมีที่นั่งประจำของเขาก็จัดได้ถึง 500 คนนะคะ แต่ถ้าไม่มีที่นั่งประจำ นอกสถานที่ก็ได้เพียง 250 คน นะคะ แต่ถ้าเป็นในสถานที่อาจจะเป็นโรงแรมร้านอาหาร ข้างในก็จะได้เพียง 100 คน ทุกคนจะต้องมีที่นั่งประจำแต่ถ้าไม่มีที่นั่งก็จะได้เพียง 50 คน นะคะ ก็ไม่รวมเด็กที่อายุต่ำกว่า 14 เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ การจัดนี้ นะคะ การแต่งงานไม่ถือว่าเป็นการจัดที่มีที่นั่งประจำ นะคะ ต่อไปก็คือกฎเกี่ยวกับการรักษา สุขอนามัยนะคะ ที่ปฏิบัติอยู่ก็คือ เว้นระยะห่าง 1.5 เมตร ล้างมือหรือฆ่าเชื้อบ่อยๆนะคะ แล้วก็สวมหน้ากาก และถ้าอยู่ในอาคารก็เปิดระบายอากาศนะคะ และเมื่อไปถึงที่ร่วมที่เข้าร่วมกิจกรรมคุณจะต้องลงทะเบียนทุกคนนะคะ ติดต่อที่ติดต่อได้ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ แล้วถ้ามีเวทีเวทีจะต้องห่างจากผู้เข้าร่วม กิจกรรมอย่างน้อย 2.5 เมตรนะคะ ทุกคนจะต้องสวมหน้ากากตลอดเวลานะคะ ยกเว้นผู้ที่ทำการบรรยายหรือ โฆษกที่อยู่บนเวทีก็ถอดหน้ากากได้ หรือแน่นอนขณะที่คุณกำลังทานหรือดื่ม ก็สามารถถอดหน้ากากได้นะคะ ไม่อนุญาตให้มีการเต้นรำนะคะ แล้วก่อนที่จะมาในกิจกรรมนี้คุณจะต้องจองมาก่อนนะคะ แล้วก็วันเข้าคุณจะต้องมีผลตรวจโควิดหรือโคโรนาที่เป็นลบมาแสดงให้เห็นนะคะ ส่วนผู้ที่ไม่ต้องแสดงผลตรวจโคโรนาที่เป็นลบก็คือผู้ที่ฉีดวัคซีนครบแล้ว 2 เข็ม หรือตามกำหนด หลังจากนั้น 14 วันนะคะ หรือถ้าเข็มเดียวก็คือของ Johnson & Johnson หลังจากนั้น 14 วันคุณก็เข้าได้โดยการแสดงผลการฉีดวัคซีนนะคะ ส่วนการรวมตัวกันนอกสถานที่นะคะ จะเป็นการแบบเคลื่อนที่เช่นเดินขบวนที่มากกว่า 500 คน หรืออยู่กับที่คือจัดรวมตัวกันประท้วงนะคะ 1,000 คน สามารถทำได้นะคะ ต่อไปการร้องเพลงในโบสถ์ร่วมกันก็ยังไม่อนุญาตนอกจากว่าคุณจะสวมหน้ากากนะคะ ส่วนการใช้ขนส่งสาธารณะไม่ว่าจะเป็นรถไฟรถเมล์เรือหรือว่ารถแท็กซี่ คุณจะต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ และถ้าคนที่มีอาการป่วยอยู่ก็ไม่อนุญาตให้ใช้รถสาธารณะนะคะ การจะไปในงานนิทรรศการหรือแสดงสินค้า คุณจะต้องแสดงผลตรวจโคโรนาหรือโควิดที่เป็นลบนะคะ ก่อนถึงจะเข้าได้ ส่วนการออกกำลังกายการเล่นกีฬา ไม่ว่าจะมีอุปกรณ์หรือไม่มี ไม่ว่าจะเป็นของรัฐหรือเอกชน จะเป็นกลุ่มหรือเดี่ยวนะคะ ถ้าอยู่ภายนอกอาคารสามารถเข้าร่วมได้ไม่เกิน 30 คน แต่ถ้าอยู่ในอาคารได้เพียง 10 คนนะคะ ส่วนเด็กไม่จำกัดจำนวนนะคะว่ากี่คนก็ได้เด็กหมายถึงว่าอายุไม่เกิน 14 ปีนะคะ นี่ก็คือข้อที่เปลี่ยนแปลงไปใน Hamburg นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีปลอดโรคปลอดภัย รักษาสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ